ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น League of Legends เทแมนไม่ใช่นะฮะ
ครับผมครับผมครับครับ
ถูกแล้ว League of Legends นะครับผม วันนี้ก็จะมากับอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเจอเมื่อ
เอาผมได้ไหมผมได้ป่ะ
ตาที่แล้วไม่ใช่ยูนะ
ทำไมไม่ได้เราอ่ะ
ตอนนี้เขาเล่นเป็น Master Yi นะครับผม
อยู่แล้วอยู่แล้วผมมันบ่อยอ่ะ
เพราะว่าไม่มีใครป่าไงเขาก็เลยต้องเล่น อะไรของแกเนี่ย
ก็พอดีผมมันจะยี เออ พอดีผม tier 7อ่ะผมมันจะดี tier 7อ่ะเคยเห็นเปล่า
อยากออกคลิปอะ อุ้ยเกือบอัพ skill แรกแล้ว พี่หมีผม พี่หมีตัวนี้มันถูก rework มานะครับผม ผมก็เลยทนไม่ไหวนะอยากเล่นอ่ะ
โมโมโม
เออ
87
อยากเล่นมากๆเลยนะ ช่วงนี้ผมอาจจะติด L เป็นเฉพาะพิเศษนะครับ
บอกให้เก็บอื่นไม่เล่น
เดี๋ยว ส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะ จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นดูเต็มๆไปเลยครึ่งชั่วโมง
ต่อแหละ
ไปตายซะ แล้วก็ผมเพิ่งเล่นพี่หมีได้ไม่กี่เกมนะครับผม
ซาวเวอร์อีเวนต์
ถ้าเล่นกากเกินก็ขออภัยด้วย
ซาวเวอร์ ดีเฟนต์
อะไรวะ
ซาวเวอร์อีเวนต์
ไม่
อือ โอ้โหตั้งแต่
งี้งี้งี้ แกรก เต้นจิบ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 โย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 
Your skills are inferior.
เตรียมพร้อม
The key to immortality.
มันเกิดมาแล้ว นี่ล่ะ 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 นี่ล่ะ
น่าจะเจอคนดี
ตัวละครพี่หมีที่เพิ่ง rework มาผมแนะนำให้อัพ skill W ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันแรงกว่า
ๆเชื่อไม่ได้ครับเชื่อไม่ได้
ส่วนถ้าใครอยากยืนเลนก็อัพ E ไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเราจะโดนตอดง่าย แล้วก็ต้องกลับบ้านในที่สุดนะครับผม
อืม นั่นนี่เหรอ
นี่
ได้
อะไรอะไรไอ้นี่เนี่ย นี่ ส่วนวิธีจะสู้กับไอ้นักดาบเนี่ย มันจะต้องตีจุดอ่อนใช่ไหมล่ะ เราก็พยายามยืนหลังหินเอาไว้
ไม่
คราวนี้แหละ มันก็จะตีไม่ได้ ส่วน แล้วถ้ามันอยู่ด้านหน้าจะตียังไง ก็ทำการ reset สัญลักษณ์มันซะ แล้วเข้าไปหามันใหม่ มันก็จะเป็นการรีสัญลักษณ์ นั่นเอง เดี๋ยวโดนคีบตี เดี๋ยว อันแน่มันจะมาตีจุดอ่อนเห็นไหมเพราะว่าจุดอ่อนเนี่ยจะเป็นการตีที่ damage แรงมาก
อืม จริงหรือเปล่า
เดี๋ยว reset ก่อน ต้องให้มันไปอยู่ด้านหลังให้ได้ นี่ อะไร มาปะล่ะมาปะล่ะ นี่ล่ะ พออัพครบ3 skill เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เน้น W ไปก่อนเลยจนกว่ามันจะอัพไม่ได้แล้วค่อยไปอัพอันหนึ่งให้ตัน เป็นไงสอนเล่นพี่หมีไปในตัวเลยอะนะ สุดยอดวะล่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้อาจจะดูเงียบเหงานิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ใส่เพลงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม
อืม
อะไรไม่ให้ตีจุดอ่อนหรอก เดี๋ยว reset จุดอ่อนก่อน ไม่เอา พยายามให้จุดอ่อนมันอยู่ด้านหลังนะครับผมถ้าจะสู้กับตัวนี้เนี่ย
First blood. An ally has been slain. An enemy has been slain.
นะมันก็จะพยายามเข้าหลังเรานะ
Double kill.
ตอนนี้มัน reset กลับก่อน มา reset reset โอ้โหมาด้านหน้าเลย reset เนี่ยมันต้องอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ไงล่ะ นิ่งไปเลยอุ้ยโดนจุดอ่อนครับผม แต่ไม่เป็นไรเราทำ damage ออกไปแล้วนะ เป็นไงสู้ง่ายปะล่ะ
ไม่
โอเค ส่วนถ้า creep เราดันอยู่เนี่ยเราก็ปล่อย
แล้ว
creep ไปเลยครับผม ให้ creep ไปเลย หรือไม่ก็กดดันมันหน่อย อะไร นี่ไงล่ะครับ นี่แหละวิธีเล่น
You have slain an enemy.
ส่วนถ้าเจอพี่หมีด้วยกันเองเนี่ยต้องดูว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเล่นเป็นไหม ถ้าเขาเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเขาเล่นเป็นนะ เราก็จะเล่นยากหน่อย เราต้องรีบเปิดก่อน
ถ้าเขาเป็นโปรเยอร์อะ
โอเคเยอะ เช่น
อืม
มานาไม่พอ
สวย
ชวนคุยอะครับ
อืม กูอยากเล่นเก็บปืนกูไม่
โอ้โหเล่น Roblox อะดิ
ก็ไปนี่
ให้ตายเถอะ ถ้าตะกี้ผมได้มี
มันได้ไงวะ
mana เยอะกว่านี้ผมได้คิวนะครับผม
ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ
ไปตายซะ
ต้องสมาธิขั้นสูงสุดอยู่ตอนนี้
อย่าไปเชื่อนะครับคุณผู้ชม
หลังเข้า เฮ้ยหลังเข้า
มัน reset เดี๋ยว reset ก่อน
ไป
โอ้โหอีมัน reset ยากๆนะ
โอ
มา
้
reset อย่างนี้ก็ได้มา
The wild remains.
ถ้ามันอยู่ทางนี้เนี่ยเราก็พยายามยืนชิดๆ
พลาด
เอาอาคาสีละเดี๋ยว อยู่ด้านหน้าไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคกลับมาอยู่ข้างละ นั่นมันจะยื
โอ้
นข้างมันจะยืนข้าง
Ally has been slain. Enemy killing spree.
โอ้ยใครทา
คราวนี้เราก็สู้สบายแล้วครับ ยืนชิดเลย ยืนชิดไปดิ
โอ้
เจอยืนชิดไปดิ
อ่า
เจอยืนชิดไปดิ เจอยืนชิดไป เจอยืนชิดไปครับ มาเล่นลิ้นอะ ผมว่าผมน่าจะฆ่าไม่ได้โอเคไป เอามาปะล่ะมาปะล่ะมาโดนนะ
An ally has been slain.
เอาไหมจะเอาไหมอืม
ถ้าตะกี้ช็อตตะกี้ถ้าเขาเอาต่อนะเขาตายแล้วถ้าผมมีแฟลชเขาก็ตายอยู่ดี
โอ้โห จะได้
ว้าวกลับบ้านนะครับมานาไม่มี
โอ้โหเหรียญทำไม
We are all blood of the wild.
ส่วนเซตของออกตามนี้เลยก็ได้นะ
An ally has been slain.
เพราะผมก็ไปเอาจากฝรั่งมาอีกทีอ่ะ ไหน ป่าเราเป็นไงบ้างเอาตายอยู่เวรกรรม
อ๋อ
ไม่นะยีเรา
Clouds on a storm cloak I wrap around my fur.
ตายสองแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้ ถ้ามันอยู่ตรงที่นั้นนะครับ มันจะไม่มีที่แอบเลย มันต้องแบบนี้
ไหนไหนซ้ายหน่อยไหนซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออซ้ายเข้าซ้ายเข้าเว้ย
What?
ซ้ายซ้ายซ้ายเร็วได้
เฮ้ยสู้ไม่ได้มันตีจุดอ่อนผมไปแล้ว
บนมาบนมานะบนมา
ไปตายซะ
อุ้ยเร็วเร็วเร็วต้นแพ้แล้วอืม
อย่างนี้ผมสู้ไม่ได้ละ
เกือบไป
เพราะว่ามันตีจุดอ่อนผมไป
อืม
ถ้ามันตีจุดอ่อนอีกรอบนี่คือแบบมันตายแน่ๆ
Enemy rampage.
โทษเพื่อนมองไม่เห็น
Let the land thunder with my storm.
บอกเลยว่ารอเลือดรียาวๆครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกก่อนโห ฮึบ อย่างนี้ครับผม เฮ้ย ไม่ตายด้วย วัดเดอะไม่ตายเลือดเหลือ14
โอ้
โอ้โห พลาดว่ะ รู้งี้น่าจะตีไอตัวนั้นก่อน นะรู้พุ่มเลย
The land
ไอ้ยะสุดซองว่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เหมือนเพื่อนเราจะใจร้อนนะ
With my thunder.
มัตตยีฮะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ ถ้ามันยังไม่มีของ
อืม
มาแล้ว เออ ไม่ดี ไม่ดี ซึบ สิ้นสายตา ชึบ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ อยากให้มันอยู่ด้านหลังไปเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ด้านหน้าเลย เพราะว่าถ้ามันตีจุดอ่อนมันจะเป็นเหมือนตาที่แล้วครับ ผมเล่นยากเลย เอาอันนี้ก็ได้มา
Warm blood grows on two legs.
เชี่ยอะไรมันวะ SMR เหรอลูก
ใช่ครับ
ไปตายแล้วเกิดใหม่อีกสักรอบนะ เฮ้ยมัน reset มัน
ทำไมหัวเราะจังเลย
reset
An ally has been slain.
300เหรอ
Enemy killing spree.
มาดีน่าจะมาน่าจะมา โอ้เขาไม่มา เต้นรอแล้วกัน
เขายิงอ่ะเขายิงเขายิง
มาตายีรออยู่นี่ ถ้าเขามาแก๊งแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องให้เขาแก๊งไป
With each step I take, the wind gathers.
ตุ้ม มาตายีเอาเลย2 วิลูกพี่
To destroy is to free.
หายไปไหนละ น่าจะไปออกของนะครับผม ไม่เป็นเราฮะ เพราะว่าเรามี teleport มีของครบหมด ไม่มีปัญหาสำหรับผม แถม creep มาเพิ่มแล้วด้วย บอกเลยว่างานนี้เสร็จแน่สัก2หลอดไป
กระสุนจะหมดแล้ว
นี่ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นี่โอเคเราได้เปรียบครับ พยายามเดินชิดซ้ายไว้
An ally has been slain.
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
An enemy has been slain. An ally has been slain.
เราเดินกลับ ไปไหม อ๋อต้องเดินชิดซ้ายละมา
An enemy has been slain.
อืม
ชิดซ้ายก็ชิดซ้ายมา
An ally has been slain.
จะเดินรีเองเหรอ เขารีเองอะท่านผู้ชม
Let the storm
เอาดิเราก็รีได้เหมือนกัน
in my wake.
คิดว่าเราจะรีไม่ได้อะ เฮ้ยเขาเป็นอมตะชั่วคราว แย่ละหนีเลยครับ หนีเลยจังหวะนี้หนีเลย บอกเลยไม่มีทางรอดครับ เรียบร้อยครับผม ไม่ควรมาช็อตตะกี้นะเพราะว่ามีสิทธิ์ตายสูงมาก เขาหิวอ่ะเขาไม่รู้ว่าผมมีอันติ
อันติโอ้ยโกงใช่ไหม
ไม่ตะกี้มันบุกมาถึงป้อมไงเฮ้ย
อุ้ยเสียดาย
skill ไม่มีครับผม เรียบร้อย ตัวนี้ชอบมาเก็บตกจริงๆเลยนะ คือไม่ไหว ถ้าไม่มีมานาตะเกียคือไม่ไหว
ต้องไหว
<coughs> แต่ตัวมันผมสู้ได้
ที่สาม
โอ้เก็บตังค์เยอะกว่านี้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โหระเบิดเยอะมาก
My friend win
ไม่ให้
ตอนนี้คุณชนะเหรอ
ถ้ามาอย่างนี้เราว้ามาเลยเลย
โอ้ยครับผมครับผม
นี่ นี่ดูดเลือด ถ้าเราใช้ skill W อีกรอบมันจะเป็นการดูดเลือด คลิกกดผิด โอ้ เล่นพลาด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปให้ทนายปืนมา
เสียมานาไปนิดเดียว ถ้าช็อตตะกี้เขาบวกเขาตายอีกรอบแน่บอกเลย เดี๋ยวเพื่อน นี่คีบแล้วนะเพื่อนนะ อ๋อ โอเค โอเค ได้ เพราะว่ามันน่าจะกลับ ไม่กลับอ่ะ เรียบร้อย
เฮ้ยผมอ่ะ
skill passive ของพี่หมีลืมบอก ตีครบ5ครั้งแล้วจะเป็นสายฟ้านะครับ
เฮ้ยกูว่าแล้วทำไมถึงโดนจะช็อตวะ
โอ้เฮ้ยเราเดินเข้าป้อมมันทำไมวะ เพื่อนยังไม่พร้อมนะเพื่อนนะ เฮ้ย แย่ละ เพื่อนหิว เพื่อนหิวอ่ะ เพื่อนผมหิวเกิน มาดูกัน ผมจะสู้ได้ไหม เรียบร้อยครับผม อันเนี้ยถือว่าฝั่งนู้นประมาทครับ คิดว่าผมสู้ไม่ได้ ถ้าประมาทอย่างเงี้ยโดนเลยครับ สู้ไม่ได้แน่ๆ
อืม
ตอนเนี้ยฝั่งผมเสียเปรียบก็คือไม่ได้ซักมังกรเลย
ไอ้ปืนนี้ยากอย่าง
ฝั่งนู้นได้หมดเลย
The creations of mortals
Your turret has been destroyed.
The wild
ไม่ตาย
Your team has destroyed a turret.
โอ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า หรือมีแฮะ ไม่เป็นไรนะ น่าจะ ป่าอยู่ล่าง ป่าอยู่ล่าง โอเคได้
ไปไม่ได้
ไหว น่าจะไหว
ใช่ไหวนั่นเหรอ
I will unleash the Freljord.
เดี๋ยวผมจะพุ่งไปจะเอ วิพุ่งไม่ได้แล้วแฮะ มันปักหวาดไว้ครับทุกคน มันปักหวาดเอาไว้นะทุกคน หายไปไหนแล้วฮะ กลางจะพังไหมนะ
โอ้โห ยากจริง
ดันไม่ได้ครับมันกัน
ที่เจ็ดไนท์ได้กูที่เจ็ด
ดีใจด้วย
ที่มู
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน กำลังไปเพื่อนกำลังไป
Rampage.
โอ้เยอะ
Speak in small words. I
เพื่อนไม่รอเราอะ
เพื่อนดีไหม
ตอนตะกี้ไม่ควรยืนบวกนะ ถ้ารู้ว่าเพื่อนมาไม่ทัน
Has been slain.
เออ
Killing spree.
เออ
Double kill. An ally has been slain.
ผมหนีแล้วครับผม ไม่ไหวจริงๆนะ
Enemy is unstoppable. You have been slain.
โอ้โห หนีไม่รอดนะ
โอ้
ทีมผมสู้แนวหลังมันไม่ได้
ที่ผมกักมากครับ
เกินไป
มันยิงเกมนั้นอ่ะ
เป็นนี้ต่อไปอาจจะไม่ไหวนะเนี่ย เดี๋ยว ป้อมเรา เฮ้ย แต่น่าจะทัน ทิโม่ เจ้าคือความหวัง
ของหมู่บ้านโคฮะ
ถ้าทิโม่ไปผมก็ไม่ต้องใช้ teleport ละ
รวยแล้วกู
ที่สำคัญเลย teamfight เมื่อกี้ผมเสีย ulti อ้าว ไม่ยอมหนีระวังนะ ระยะไกลก็ไม่กลัว เพราะว่ามันบาง
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
มังกร
ความนะ อ๋อ
Has been slain.
ทำอะไรไว้ เอา ไม่เพื่อนไม่ยอมไม่ยอม โอ้ผมเสียไอเนี่ยฟรี เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะ โอ้มันไม่ยอมจริงๆเลยโอ้โห นี่ไงล่ะอย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัว คุ้มไหมเนี่ย
ผม
ความคุ้มอยู่ที่ไหน ตานี้น่าจะแพ้นะครับ ดูจากทรงแล้ว เกินไปนะเพื่อนนะ <laughs> เกินไปนะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย8 คิวส่วนใหญ่มาจากผมด้วย ทีมผมสู้ไม่ได้อะ กลางก็ไม่ไหว
ของผมนี่ทีมไหวไหวครับผม ที่สอง
โอ้ โหป่าเราทำไมเลือดเหลือแค่นั้น
This is the way of old.
เลเวล10ประทะเลเวล13นะครับผม
Enemy is legendary.
เรียบร้อย
An ally has been slain.
อะไร ทำอะไรเพื่อนเราไว้
Ally has been slain.
อ๋ออันนี้นี่เองถ้าได้ที่หนึ่งติดหนึ่งในสามมันจะได้เยอะอืม เข้าใจ แล้ว
Your turret has been destroyed.
โอ้ไม่ไหวแล้วอะ เพื่อนแต่ละคน
เก่งใช่ไหมเก่งอย่างนั้นเลย
เก่งกันทั้งนั้นเลยใช่ จะมาล่อเหรอไม่ไปอะนะ โทษที ฮ่าฮ่า ไม่ไปจ้า ถึงจะเอา support มาล่อก็ตาม โอ้โห มันโชว์เทีย ผมไม่มีเทียครับ
Many have tried to end me.
เฮ้ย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  ไอตัวนี้ชามน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเรียกชามเหรอ อุ้ยชามจริงด้วย อุ้ย ไม่ไหว
An enemy is legendary.
แบกไม่ไหวแล้วครับทุกคน ทีมผมไม่มีใครเลยที่จะสู้ได้
Killing spree.
ทีมผมกากมากครับ
ยอมเถอะเพื่อน ยอมยอม โอ้โห หมวดพิเศษรอบแรกก็แพ้เลยนะ เดี๋ยวกดยอม5คน ทำไมมันขึ้นว่า4
Defeat.
โอ้โห ก็คลิปนี้ก็เอาจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย